มาแล้ว Samsung Galaxy A Series ประจำปี 2025 เปิดตัวทีเดียว 2 รุ่นเลย สเปคดีดีไซน์สวย มี AI ให้ใช้เพียบ อัปเกรดกล้องถ่าย 4K ได้ทุกเลนส์ คลิปนี้รีวิว Samsung Galaxy A56 5G และ Samsung Galaxy A36 5G
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ต้นปีแบบนี้นะครับ Samsung ก็ได้ทำการเปิดตัว Samsung Galaxy A Series ออกมาครับ ปีนี้เขาเปิดตัวพร้อมกันเลย 2 รุ่น เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ Samsung Galaxy A36 5G แล้วก็ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ ปีนี้ดีไซน์มีความเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคุณเดินเข้าไปในช็อปนะครับ คุณก็จะเห็นตั้งแต่ไกลเลยว่านี่คือ A36 A56 ของปี 2025 นี้นะครับ โดดเด่นที่สุดก็คือแผงกล้องหลังนี่สังเกตง่ายเลยนะครับ ดูแผงกล้องหลังรู้เลยว่านี่คือ A Series รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับ มีการอัปเกรดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่าสเปคนะครับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วยังเพิ่มเติมมาโดยเฉพาะ 2 รุ่นนี้นะครับ A36 5G กับ A56 5G เนี่ยนะครับมีการใส่ AI เพิ่มขึ้นมานี่คือ Smartphone ในราคาหมื่นต้นที่มี AI ให้ใช้เยอะมากๆ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ หลายคนเริ่มสนใจว่าแบบการที่ Smartphone ของเรามี AI เราก็ได้ทำนู่นทำนี่ฟีเจอร์ AI เกี่ยวกับกล้อง เราก็ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ่ายภาพในแบบที่เราต้องการหรือจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แถมทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับในการถ่ายวิดีโอเนี่ยครับปีนี้เขาอัปเกรดให้สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทุกเลนส์ คำว่าได้ทุกเลนส์นี่สำคัญมากนะ บางคนเนี่ยเข้าใจว่าถ่าย 4K ได้อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะถ่ายได้เฉพาะเลนส์หลักเลนส์เดียว ตัวนี้ได้ทุกเลนส์ครับ จะมาเลนส์ไหนถ่าย 4K ได้หมดเลย ซึ่งดีมากๆนะครับ มันทำให้เราทำงานได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือมือถือของ Samsung นะครับในตระกูล A Series ก็จะมีสิ่งที่ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ด้วย นั่นก็คือ Auto Blocker นั่นเองโหมิจฉาชีพ SMS ลิงก์หลอกลวงนะครับ จะมาหลอกคุณไม่ได้เพราะมี Auto Blocker ช่วยคุ้มครองกันอยู่ วันนี้รีวิวตัว Samsung Galaxy A56 5G เป็นหลัก แล้วช่วงท้ายมี Samsung Galaxy A36 5G ต่อท้ายให้ไปชมกันครับ เริ่มต้นที่ Samsung Galaxy A56 5G ก่อนนะครับ นี่คือตัวท็อปสุดที่เปิดตัวมาเลยนะฮะ ปีนี้ดีไซน์ของ Samsung Galaxy A56 5G เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ เริ่มต้นที่เฟรมด้านข้างเครื่องก่อนเลย เขามีการทำให้เฟรมด้านข้างเครื่องเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียม brush นะครับ จะมีลายเป็นเส้นๆ ซึ่งมันทำให้ดูหรูหรามากขึ้นยิ่งกว่าเดิม มันทำให้ขอบด้านข้างเครื่องเนี่ยมันดูแพงขึ้นนะฮะ แล้วก็สีที่เอามาโชว์วันนี้นะครับ อันนี้เป็นสีฮีโร่ของเขาเลย นั่นก็คือสี Awesome Pink เป็นสีชมพูอ่อนๆ ซึ่งสวยมากนะ ใครที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือแบบใส่เคสใส ก็จะทำให้ได้เห็นสีฝาหลังของตัวนี้สวยงามเป็นพิเศษ กับอีกอย่างหนึ่งที่ดูรู้เลยว่านี่คือ A56 5G นะครับ ก็คือแผงกล้องหลังครับ แผงกล้องหลังของเขาเนี่ยดูแล้วจะคล้ายๆกับ Samsung Galaxy C4 เป็นแผงกล้องหลังแบบชิ้นเดียวเลย รวม 3 เลนส์เข้าด้วยกัน แล้วเป็นสีดำเข้ม แล้วขอบด้านข้างเครื่องก็เป็นเหมือนอลูมิเนียม brush แยกออกมาต่างหาก ซึ่งมันทำให้ดูโดดเด่นทำให้ดีไซน์ดูสวยขึ้นนะครับ อีก 2 สีที่เหลืออยู่ก็คือสี Awesome Olive ตัวนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็ Awesome Graphite ผมมีภาพตอน Samsung เขาจัดงานให้สื่อมวลชนไปดูก่อน ก็จะได้เห็นทั้ง 3 สีอย่างครบถ้วนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องของความบางครับ จากเดิมนะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ย 8.2 มิลลิเมตรมาปีนี้ A56 5G 7.4 มิลลิเมตรครับ บางลง 0.8 มิล เกือบ 1 มิลเลยนะครับ มันเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูดีมากขึ้น ถือจับถนัดมือ แล้วดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับ ในขณะที่เฟรมด้านข้างเครื่องเนี่ยนะครับ ตัว Key Island ที่จะยกตรงบริเวณปุ่ม power กับปุ่ม volume สูงขึ้นมานิดหนึ่งก็ยังคงมีอยู่ทำให้เราถือจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้น่าสนใจนะฮะน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ 198 กรัม แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP67 ในงานเนี่ยผมจุ่มลงไปในน้ำให้ดูเลยนะครับว่าเขากันน้ำได้จริงๆ แล้วเขาวางแช่ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย ถือว่ากันน้ำกันฝุ่นครับ หน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz จอนี้นะครับทำ Peak Brightness หรือว่าความสว่างสูงสุดได้ที่ 1,200 nits ครับ สิ่งที่ให้มาด้วยนั่นก็คือลำโพงคู่สเตอริโอซึ่งรองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ ปีนี้นะครับ Samsung Galaxy A56 5G เนี่ยนะฮะได้มีการออกแบบให้ขอบ bezel หรือขอบที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับมีความบางลง มันทำให้รู้สึกการใช้งานเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น เวลาเรามองหน้าจอเราก็จะรู้สึกว่าหน้าจอมันมีพื้นที่เต็มสุดขอบมากยิ่งขึ้น โดดเด่นที่สุดของ Samsung ก็คือ Samsung Galaxy AI ครับ ปีที่แล้วนะครับ Samsung Galaxy A35 กับ A55 เนี่ยนะฮะ จะได้ AI แค่เรื่องเดียวนั่นก็คือ Circle to Search แต่ก็ถือว่าเขาเป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้บุกเบิก ให้มือถือในระดับหมื่นต้นๆเนี่ยได้ AI ใช้นะครับ แต่มาปีนี้ครับจัดเต็มครับกับการนำเอา AI มาใส่นะครับ โดยเฉพาะรุ่น A56 5G ตัวนี้นะครับ จะได้ AI เพิ่มขึ้นเยอะมาก อย่าง Circle to Search เนี่ยนะครับ ปีนี้ได้ครบทุกรุ่นเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเฉพาะตัว A56 5G เนี่ยเขาจะได้ฟีเจอร์ AI ที่อยู่ใน Samsung Galaxy S Series เรียกว่าไปเอา AI ที่อยู่ในรุ่นท็อปเรือธงเอามาใส่ในรุ่นนี้ ซึ่งจะทำให้คนที่ใช้ A56 5G เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับ ยกตัวอย่างแรกเลย อันนี้มีเฉพาะใน A56 5G นะครับ นั่นก็คือ Auto Trim เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะเจอสถานที่สวยๆ ใช่ไหมครับ เราก็จะถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเป็นช็อตสั้นๆ หลายๆ มุม หลาย ๆ มุม เสร็จแล้วเขาจะเอาวิดีโอทั้งหมดเนี่ยมารวม แล้วตัดต่อให้เราแบบอัตโนมัติเลย ตัดต่ออัตโนมัติยังไง เราก็ทำการ selection หรือว่าเลือกวิดีโอที่ต้องการหลาย ๆ คลิป แล้วก็ไปเลือกคำว่า create movie เขาจะรวมคลิปให้ก่อน หลังจากนั้นกดสัญลักษณ์กรรไกรด้านล่างครับ เขาก็จะตัดให้คลิปสั้นลงโดยเลือกเอาแต่ช็อตสวยๆ เอาจังหวะ movement ดีๆนะครับ เอามารวมกัน ซึ่งตัวตัดต่อ auto ตัวนี้นะครับผมชอบมากตรงที่ว่าลูกเล่นเขาเยอะมากครับ สมมุติว่าเขารวมมาให้แล้วความยาวคลิป ถ้าเราใส่เข้าไปหลายคลิปหน่อย ความยาวอาจจะมากเพราะว่าเขาคัดช็อตสวยๆมาเรียงกันให้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราต้องการบอกว่าไม่อะเราอยากได้ความยาวทั้งหมดของคลิปเนี่ยสั้นลงกว่านี้ เราอยากได้แค่ 45 วิ เราอยากได้แค่ 1 นาทีเป๊ะๆ จะได้ลง Shorts ลง Reel ลง TikTok ได้ เราสามารถ custom ความยาวรวมของคลิปได้เลย แล้วเขาก็จะหดทุกช็อตให้สั้นลง หรือเราจะ edit เฉพาะช็อตก็ได้นะครับ เราจะไป trim เฉพาะช็อตว่าช็อตนี้สวยจังเลยอยากได้ยืดยาวหน่อยลากขึ้นอีกนิด เขาก็จะไปเฉลี่ยช็อตอื่น ๆ ให้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ มันทำให้เราตัดต่อคลิปวิดีโอได้โดยง่าย คนส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอมาเยอะแยะเลย แต่สุดท้ายไม่มีเวลาตัดต่อ ฟังก์ชัน Auto Trim เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถตัดต่อคลิปทั้งหมดที่คุณมี และเอาไปใช้งานในโลกโซเชียลได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากตัดต่อภาพนะครับยังจัดการกับเสียงได้ด้วย คุณจะใช้เสียงในคลิป หรือเอาเสียงออกแล้วก็ปูเพลงเข้าไป เรียกว่าทำให้คลิปของเรานั้นสมบูรณ์มากขึ้น กับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีเฉพาะใน Samsung Galaxy A56 5G ดึงมาจาก S Series เลยนะครับ นี่คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Best Face ครับ Best Face นี่นะฮะ เวลาถ่ายรูปหมู่กล้องใครคนนั้นรอด เขาจะมีคำพูดนี้อยู่เสมอ แต่ไม่จำเป็นแล้วครับ ถ้าคุณมีฟีเจอร์ Best Face นะครับ กล้องใครทุกคนในรูปรอดหมด หลักการของ Best Face นะครับก็คือ เขาจะบันทึกภาพไว้ล่วงหน้า ซึ่งแต่ละคนที่อยู่ในภาพเนี่ยก็จะมีหลาย action หลายอิริยาบถบันทึกไว้ล่วงหน้าเลยพอถึงเวลาเราถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับเขาจัดการกับ face ได้สูงสุด 5 หน้า เราสามารถแตะทีละคนแล้วก็เลือกได้ว่าที่บันทึกไว้เนี่ยมีช็อตไหนที่ดีที่สุด เลือกช็อตที่ยิ้มหรือว่าลงตัวที่สุดสำหรับคนคนนั้น แล้วแปะหน้านั้นกลับเข้าไปปึ้งโอ้โหยังกระเสกเลยนะ จากบางคนเนี่ยหลับตาบ้างปากเบี้ยวบ้างอะไรเนี่ยนะฮะสามารถทำกลับมาเป็นหน้าที่ดูดี ทีละคนทีละคนทีละคนจนครบ 5 คน ออกมาเป็นรูปภาพที่ best face หล่อทุกคนรอดทุกคน 2 ฟีเจอร์ที่บอกไปมีเฉพาะ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ แต่ฟีเจอร์ที่จะบอกต่อไปนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ AI ที่มีอยู่ในทุกรุ่นเลย ตัวนี้คือ Edit Suggestion ตัว Edit Suggestion นี่คือเวลาคุณถ่ายภาพนิ่งมาครับ AI เนี่ยเขาจะทำการเข้าไปวิเคราะห์รูปคุณ ว่ารูปที่คุณถ่ายมาเนี่ยต้องมีการปรับแก้ตรงไหนไหม โดยที่ใช้งานง่ายมากๆครับ คือเราไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์ครับว่าเราจะต้องปรับภาพนั้นตรงไหนยังไงสำหรับคนที่ใช้งานง่าย ๆเลยนะ คุณถ่ายรูปมาแล้ว คุณกดเข้ารูปสัญลักษณ์ Galaxy AI หรือรูปดาว กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย AI จะทำการวิเคราะห์ภาพนั้น แล้วก็บอกมาเป็นเมนูเลยว่า ภาพนี้ต้องการอะไร ถ้าภาพถ่ายของคุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เขาก็อาจจะแนะนำว่า Remaster ไหมทำให้ภาพนั้นคมชัดเพิ่มความสว่างสดใสแค่นี้พอ หรืออาจจะมีเมนู Erase Object มีเสาไฟฟ้าติดอยู่หน่อยนึง ลบเสาไฟฟ้าไหม เขาจะบอกเฉพาะเมนูที่คุณควรจะใช้ ซึ่งมันจะง่ายมากๆครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เราถ่ายเอกสารเหมือนสแกนเอกสารทำสำเนาบางทีเราถ่ายไปเนี่ยแสงไม่เท่ากันบ้าง มีความสว่างเหลื่อมล้ำหรือมีเงาอยู่บนเอกสารนะฮะเขาก็จะมี remove shadow ที่จะลบเงาออกไปได้นะครับ หรือถ่ายผ่านกระจกติดเงาสะท้อนออกมาก็มี remove reflection ถ้าถ่ายภาพเบลอก็จะมี remaster เพื่อจะทำให้ภาพนั้นคมชัดขึ้น โดยที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะมี before and after ให้เปรียบเทียบดูนะครับ หรือว่าติดแสง flare ก็จะมี flare removal ลบแสง flare ออกจากภาพนะครับ ถ่ายภาพตอนกลางคืนแล้วไฟมันออกจะฟุ้งสว่างเกินนะครับ flare removal ก็สามารถจัดการกับภาพถ่ายตอนกลางคืนได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าดีมากๆ เหมาะสำหรับผู้ใช้มากๆ เพราะอะไร นี่คือครั้งแรกของ A Series ที่มีฟังก์ชันช่วยเหลือในการปรับแต่งภาพถ่ายแบบนี้นะครับ มันทำให้ทุกคนที่ถ่ายภาพออกมานะครับ ภาพที่ถ่ายออกมาแล้วแล้วแก้ไขแล้ว ภาพของคุณจะสมบูรณ์แบบมากๆเลย เครื่องมือ AI ที่ใช้จัดการภาพนะครับ ก็มีให้ใช้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Object Eraser นะครับ ตัวนี้อยากจะลบสิ่งใดออกจากภาพ ไปเที่ยวแล้วมีคนอยู่ข้างหลัง มีเสาไฟฟ้ามีถังขยะ ไม่พอใจลบออกได้ Colorize ตัวนี้จะเหมือนกับแบบว่าแต่งภาพให้เป็นโทนสี อยากได้โทนไหนเราสามารถปรับแต่งโทนสีออกมาได้ Background blur บางทีถ่าย portrait มาแล้ว ด้านหลังยังเบลอไม่พอนะครับ เราสามารถไปแต่งการเบลอของภาพพื้นหลังเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ อย่าง Instant Slow Mo อันนี้ผมก็ชอบ คือปกติเราถ่ายวิดีโอ เราก็จะเลือกโหมดการถ่ายวิดีโอปกติ แต่เราจะมามีความต้องการภายหลังว่า เราอยากจะได้ตรงช็อตนี้เป็น slow motion วิธีการง่ายๆ คุณไม่ต้องไปเลือกโหมดถ่ายเป็น slow motion ตั้งแต่แรก คุณถ่ายวิดีโอปกติครับ แล้วตรงบริเวณที่คุณต้องการนะครับ คุณกดค้างบนหน้าจอครับ เขาจะทำ slow motion แยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งให้คุณเอาไปใช้งานได้แบบง่าย ๆ เลย มีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็น AI ที่ผมชอบนะครับ นั่นก็คือ on screen assist นะครับ หรือว่าตัวที่เรียกว่า AI Select ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นโซเชียลนะฮะ เราเจออะไรที่เราอยากจะแคปแล้วเราส่งต่อไปให้เพื่อนในกลุ่มหรือส่งให้ใครสักคนดู วิธีการปกติเมื่อก่อนคืออะไรครับ แคปหน้าจอ แคปเสร็จแล้วมา crop ในส่วนที่ต้องการ บางทีอยากได้ text นะไป select text ในหน้าโซเชียลนะ select text ก็ยุ่งยากนะครับ ต้องมาแคปก่อนแล้วค่อยมา crop ภาพ แล้วก็ส่ง ส่งเสร็จแล้วภาพนั้นก็ไปเกะกะอยู่ในแกลเลอรี่เราอีก ทั้งที่เราต้องการใช้ครั้งเดียวแท้ๆ นี่คือท่าใหม่ครับสำหรับการแคปโซเชียลส่งต่อให้เพื่อนด้วย AI Select คุณไถโซเชียลตามปกติ คุณเจออะไรที่คุณต้องการคุณปัดขวาครับแล้วเลือก AI Select ถ้าคุณอยากจะส่งรูปให้เพื่อน คุณวงเข้าไปที่รูปครับ เขาจะ crop เฉพาะรูปนั้นออกมาเลย แล้วคุณสามารถส่งต่อให้เพื่อนได้ เสร็จแล้วจะมีคำถามด้วยว่าจะเก็บรูปนี้ไหมจะเซฟไหม ถ้าไม่เก็บก็ลบทิ้งไปเลย ขั้นตอนเดียวเสร็จสรรพไม่ต้องทำหลายขั้นตอนง่ายๆ แล้วส่งไปเฉพาะรูปไม่ต้องมานั่ง crop อีกทีหนึ่งให้เสียเวลา สุดท้ายรูปนั้นทิ้งเลย เพราะใช้ครั้งเดียวพอ หรือต้องการที่จะเอาเฉพาะข้อความบางทีเนี่ยแคปภาพมาข้อความก็ไปได้เป็นรูป แต่นี่เราสามารถ select text ได้เลยนะครับเราก็เลือก AI select แล้วก็ไปปาดตัวหนังสือเลย มันก็จะมาเฉพาะข้อความนั้นเลย แล้วเอาส่งต่อให้เพื่อนได้ แล้วไม่ต้องเก็บไว้ในเครื่องด้วย นี่เป็นไง AI select มีประโยชน์จริง ๆ สุดยอดเลยนะครับ หรือว่าฟังก์ชันอย่าง read aloud คนที่ท่องโลกโซเชียลอ่านบทความนู่นนี่นั่นนะฮะ บางทีเราไม่มีเวลานั่งอ่านเองเราเห็นแล้วแหละว่ามันน่าสนใจ เราใช้ AI อ่านหน้าจอให้ครับ เช่น เราไปเจอบทความหนึ่งที่น่าสนใจ เราก็กดรูปดาวใน Samsung Browser เสร็จแล้วกด Read Aloud เขาจะอ่านหน้าเว็บนั้น หรือว่าบทความนั้นให้เราฟังเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยสะดวกมากๆนะครับ บางทีนั่งทำอะไรเพลินๆอยู่ ไม่อยากมีเวลาไปจ้องหน้าจออ่านนานๆ ให้เขาอ่านให้เลย ชอบมาก เวลาผมจะสรุปข่าวก่อนถ่ายข่าว ผมจะใช้ตัวนี้ <laughs> คืออ่านข่าวให้ผมฟังก่อน ผมจะได้รับรู้ได้โดยง่าย แล้วเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งสุดยอด ต่อไปเป็นสเปคกล้องครับ Samsung Galaxy A56 5G มาพร้อมกับกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 3 ตัวครับ เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS ในตัวนะครับ เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 5 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องเนี่ย Samsung ปีนี้ออกแบบซอฟต์แวร์กล้องใหม่ ปรับจูนการถ่ายภาพใหม่ ซึ่งน่าจะถูกใจหลาย ๆ คน อยากให้ทุกคนนะครับได้ไปลองว่า A Series ปีนี้ถ่ายภาพออกมาเนี่ย skin tone ดีขึ้นไหม สีผิว สีปาก สีผมจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ คือเขาปรับจูนมาดีมากปีนี้ ถ่ายภาพออกมาเซลฟี่ออกมาก็คมชัด สีผิว skin tone เนี่ยนะครับจะดูฉ่ำดู glow ดูแบบสว่างสดใส แล้วก็ตัวสีปากกับสีผมก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาด้วย มันทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ เรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับ นอกจากจะเอาไปใช้ได้ในทุกๆ ช่วงเวลาจะแคปเป็นภาพนิ่งตอนไหนก็คมชัดแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาในปีนี้คือการถ่าย 4K ทำได้ในทุกๆเลนส์ จะเป็นเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide นะครับ ก็สามารถถ่าย 4K ได้อย่างคมชัด เมื่อก่อนจะทำได้เฉพาะเลนส์หลักอย่างเดียวนะครับ ได้สูงสุด 4K 30 เฟรมนะครับ แล้วก็มีการปรับ skin tone ให้สว่างนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างสดใสมากยิ่งขึ้น เรียกว่าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยจบหลังกล้องได้เลยแทบไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มได้เลยนะครับ ถ่ายวิวก็สวยนะครับ สีของท้องฟ้าเนี่ยจะสว่างสดใส สีต้นไม้จะเข้ม เรียกว่ามีการ boost สีเพิ่มเพื่อให้ภาพเนี่ยสีสันสดใสมากยิ่งขึ้น กันสั่นทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ Samsung เนี่ยทำกันสั่นได้ดีมาก ๆ เพราะว่า OIS ที่อยู่ในกล้องเนี่ยเป็นกันสั่นแบบ optical เนี่ยนะครับช่วยให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยกันสั่นได้ดีเลยทีเดียว เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ บางทีเราจังหวะที่เราจะซูม เปลี่ยนจากระยะวิดีโอจาก 1x ไป 2x นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจังหวะมันอาจจะมีการปรับโฟกัส ซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยมันวูบแป๊บหนึ่ง ปีนี้มีการปรับครับ auto focus ทำงานได้เนียนมากขึ้น คุณเปลี่ยนระยะซูมจาก 1x เป็น 2x โฟกัสจะทำงานได้นิ่งสนิทเลย เรียกว่าไม่มีความวูบวาบในภาพเลย อันนี้ถือว่าคนถ่ายวิดีโอน่าจะต้องชอบ ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนก็ทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า Pixel Binning ที่รวมพิกเซลหลาย ๆ พิกเซลเพื่อรับแสงเนี่ยนะครับ พอรวมแล้วได้ขนาดของพิกเซลที่ใหญ่ขึ้น ก็รับแสงได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีตัว ISP ที่เป็น AI ตัวนี้จะไปช่วยลดสัญญาณรบกวนในภาพทำให้ได้ภาพที่มีความสว่างสดใส แล้วก็มี noise ในภาพที่ลดลงนะครับ ถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืนก็ทำได้ดีครับ Night Mode สามารถจัดการกับ noise ในภาพให้ภาพสว่าง และมีความคมเข้มอยู่ในตัวนะครับ ถ้าเราถ่ายพวกป้ายไฟป้ายร้านที่เป็นไฟนีออนต่างๆเนี่ยจะเห็นว่า noise เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ตรงส่วนที่สว่าง แล้วลดการฟุ้งของแสงนะครับได้ดียิ่งขึ้นด้วย ถ่ายภาพนิ่ง HDR ตอนกลางวัน อันนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่า HDR ของ Samsung เนี่ยทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยตอนกลางวันท้องฟ้าอาจจะเบิร์นเป็นสีขาวไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณถ่ายด้วย Samsung Galaxy A Series รุ่นใหม่นี้นะครับ โดยเฉพาะตัว A56 5G ตัวนี้ คุณถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ ท้องฟ้าเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่ายังเป็นสีขาวเลยนะ แต่ถ่ายภาพออกมาเนี่ยเขาปรับความสว่างท้องฟ้าให้มัน HDR ดียิ่งขึ้น ก็คือจะได้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าขึ้นมาเลย อันเนี้ยดีกว่าตาเห็นอีกสุดยอดเลย ต่อไปเป็นสเปคเครื่องครับ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ เลือกใช้ชิปเซ็ต Exynos รุ่น 1580 นะฮะ ตัวนี้เทคโนโลยีการผลิต 4 นาโนเมตร ต้องบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาชิป Exynos เนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ มี speed ในการทำงานดีขึ้นอย่างตัวนี้นะครับ speed clock อยู่ที่ 2.9 กิกะเฮิรตซ์โอ้โห เรียกว่าไล่เทียบเคียงกับ CPU ระดับท็อปเลยนะฮะ เรียกว่าขึ้นไปสู้ได้เลย แถม GPU ก็ทำงานดีขึ้นด้วย อย่างปีนี้เนี่ยตัว GPU ทำงานดีขึ้น 37% ทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลในการเล่นเกม Exynos ทำได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดูมวลรวม ถ้าเราไป test AnTuTu เราจะเห็นได้เลยว่า Exynos 1580 ตัวนี้ดีขึ้นเยอะ คือทำ AnTuTu ได้ 932,000 คะแนน ถ้าเทียบกับตัวปีที่แล้ว ได้คะแนนเยอะกว่า 200,000 คะแนน เพราะฉะนั้นเรื่องของพลังการประมวลผลไม่ต้องห่วง แถม Exynos เนี่ยยังเป็นชิปเซ็ตที่มีพลังการประมวลผลด้าน AI ด้วย เพราะเขามี NPU ฝังอยู่ในตัวเลย มันทำให้ Samsung สามารถใส่ Galaxy AI เข้ามาได้นะครับ แล้ว NPU ที่เขามีเนี่ยประมวลผล AI ได้ในระดับ 14.7 TOPS เลยนะครับ นี่มันน้องๆ เครื่องคอมพิวเตอร์เลย โอ้โห มันเลยทำให้ Samsung สามารถใส่ฟังก์ชัน AI ลงมาได้เยอะๆ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ต่อการใช้งานของผู้คนนั่นเองนะครับ เรื่องของแรมรอมนะครับใน Samsung Galaxy A56 5G ตัวนี้นะครับเขาจัดชุดความจุมาให้ 2 ชุด แรม8 กิกจะได้รอม 128 กิก แรม 12 กิกจะได้รอม 256 กิก ชิปเซ็ตที่ใช้ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับก็จะรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 แบตเตอรี่ก็ใส่มา 5,000 มิลลิแอมป์มาตรฐาน แล้วเรื่องของระบบชาร์จนี่ปีนี้เขาอัปเกรดแล้วครับ ชาร์จเร็วนะครับ ได้เทียบเท่ากับรุ่นเรือธงเลย 45 วัตต์แล้วครับ นี่ชาร์จ0ถึง 100% ภายในเวลา 68 นาที ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Android 15 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน 7.0 นอกจากสเปคที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนควรจะทราบเอาไว้ คนที่เป็นแฟน Samsung ที่เขาชอบใช้ Samsung เนี่ยเขาชอบเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าอัปเดต Android ได้เยอะได้หลายปี Samsung Galaxy A56 5G นี่นะฮะ อัปเดต Android ได้ 6 รุ่นครับ คุณจะได้ใช้ตั้งแต่ Android 15 ไปจนถึง Android 21 เลย 6 ปีเต็มๆ พร้อม patch อัปเดตความปลอดภัยตลอด 6 ปีด้วย พูดถึงเรื่องความปลอดภัย Samsung ก็ใส่ความปลอดภัยมาใน A Series ทุกรุ่น ให้แบบเรียกว่าใช้งานได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวเลยมิจฉาชีพจะมาหลอกลวงเรา SMS นะครับลิงก์หลอกลวงนะครับเขาจะแจ้งเตือนเลยนะครับไปโหลดแอปที่เป็นนอก store ก็จะแจ้งเตือนมาด้วยนี่คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Blocker ครับบล็อกทุกอย่างที่เป็นพิษเป็นภัยกับคุณนะครับช่วยป้องกันไม่ให้คุณหลงผิดไปติดตั้งแอปที่อยู่นอก store แอปที่มีความอันตราย SMS หลอกลวงก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ผมอยากจะไปสอบถามมากเลยจริงๆอยากจะไปสืบข้อมูลนะครับว่าตั้งแต่ Samsung ทำ Auto Blocker มาแล้วเนี่ยนะฮะเขาช่วยคนไทยไปมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะทำสกู๊ปพิเศษเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะฮะใช้ชีวิตเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะฮะบางทีก็ไล่ไม่ทันเหมือนกันมิจฉาชีพมันเปลี่ยนวิธีมาทุกวันเราเนี่ยต้องมีซอฟต์แวร์ดีๆอย่าง Auto Blocker ที่จะช่วยแบบนี้แล้วก็ยังมี Knox Vault อีกนะครับ Knox Vault เนี่ยเป็นชุดเก็บข้อมูลที่รักษาความเป็นส่วนตัวได้ดีมากๆนะครับ Samsung เก่งมากๆในเรื่องของ Samsung Knox ตัวนี้นะครับก็สามารถเก็บรักษาข้อมูลของเราได้เป็นอย่างดีไม่มีใครที่จะขโมยข้อมูลไปจากเราได้ถ้าขโมยไปได้เราสั่งช็อตข้อมูลทำให้ข้อมูลหายทิ้งไปต่อหน้าต่อตาโจรได้เลยสุดยอดไหม ปีนี้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งครับ Theft Protection นี่ถ้าหากมือถือของคุณหายนะครับคุณสามารถรีโมทเข้าไปสั่งปิดสั่งล็อกเครื่องของคุณนะฮะผ่านทางออนไลน์ได้นี่จะช่วยให้คนที่ทำเครื่องหายนะครับสามารถ save เครื่องตัวเองเอาไว้ไม่ให้แบบว่าโดนลบข้อมูลทิ้งนะฮะหรือว่าทำให้คุณสามารถตามตัวได้เพราะคนที่เอาไปไม่มีประโยชน์อย่างแน่นอน ทดสอบการเล่นเกมบน A56 5G นะครับเรามาดูว่า Exynos เนี่ยเขาเล่นเกมได้ดีขึ้นแค่ไหนไปลองเกม ROV ก่อนเลยนะครับปรับกราฟิกสูงสุดปรับ frame rate สูงเปิดโหมด soft light ด้วยเปิดหมอกแล้วก็ปรับสุดทุกอย่างเลยอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยครับ ถามว่า frame drop ไหมมีนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังไหลลื่นอยู่นะครับอุณหภูมิโอ้โหอยากพูดเรื่องอุณหภูมิเลยนะครับคือ Samsung Galaxy A56 เนี่ยนะฮะอุณหภูมินะครับไม่ร้อนเลยอยู่ที่ประมาณ 35-36 องศาเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัว Vapor Chamber หรือชุดระบายความร้อนของทั้ง 3 รุ่นนี้นะฮะมีการอัปเกรดขยายให้ใหญ่ขึ้น A36 กับ A56 เนี่ยใหญ่ขึ้นประมาณ 15% นะครับ ลองไปเล่นเกมอย่าง Genshin Impact ตัวนี้เนี่ยก็กินพลังงานเครื่องมากเลยนะครับปรับกราฟิกกลางๆปรับ frame rate 60 เฟรม เล่นได้ไหลลื่นเลยนะครับเพราะว่าอัดจอไปด้วยนะฮะอันนี้มี frame drop เล็กน้อยแต่ไม่ต้องห่วงครับยังลื่นอยู่ อุณหภูมินี่ถือว่าไม่สูงเลยนะฮะแค่อุ่นๆมือ เราสามารถเล่นต่อเนื่องได้เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะครับ เรียกว่า Exynos 1580 ตัวนี้นะครับ เล่นเกมได้ดีเลยทีเดียว ได้เวลาบอกราคาครับ Samsung Galaxy A56 5G 2 ความจุ รุ่น RAM 8 ROM 128 ราคา 13,999 บาท รุ่น RAM 12 ROM 256 ราคา 15,999 บาท มีโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 6 เมษายนนี้ อัปเกรดแรมบวกความจุนะครับ จากแรม 8 ROM 128 เป็นแรม 12 ROM 256 ฟรี มูลค่า 2,000 บาท จ่าย 13,999 บาท ได้รุ่นแรม 12 ROM 256 ไปเลย และยังแลกซื้อสมาร์ทวอช Samsung Galaxy Fit 3 รับส่วนลดทันที 300 บาท มีบริการผ่อนกับทาง Samsung Finance Plus ดาวเริ่มต้นเพียง 0 บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆ ไปหาซื้อได้ที่ Samsung Experience Store และร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือช่องทางออนไลน์ samsung.com ช่วงท้ายนะครับเรามี Samsung Galaxy A36 5G มาให้ดูด้วย เดี๋ยวจะไล่สเปคให้ฟังนะครับ แล้วก็มีภาพตัวอย่างจากกล้องให้ดูด้วย Samsung Galaxy A36 5G นะครับ ดีไซน์จะคล้ายกับ A56 5G มาก ๆ ขนาดหน้าจอก็เท่ากัน ต่างกันที่สเปคภายในแล้วก็ฟีเจอร์ AI เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ A36 5G มี 3 สีครับ Awesome Light Violet ตัวนี้เป็นสีฮีโร่เลยนะครับ เขาจะเป็นสี rainbow ออกรุ้งๆ ซึ่งโดดเด่นมากๆนะครับ เพราะเป็นสีเดียวที่มีเอฟเฟกต์แบบนี้เลย อีก 2 สีคือ Awesome Light Green นะครับ เป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็ Awesome Black นะครับ กรอบรอบเครื่องนี่จะเป็นผิวด้าน ไม่มีลายอลูมิเนียม brush เหมือนรุ่น A56 5G นะครับ กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP67 จุ่มน้ำได้เลยนะครับ 1 เมตรไม่เกิน 30 นาที ชิปเซ็ตครับ เลือกใช้เป็น Snapdragon 6 Gen 3 ตัวนี้AnTuTu ได้ 620,000 คะแนนนะครับ หน่วยความจำมี RAM 8 GB กับ ROM 128 GB มีให้เลือกความจุเดียวเลยนะครับ แล้วแบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมอัปเกรดชาร์จเร็วให้เป็น 45 วัตต์แล้ว แล้วก็ Android 15 ครอบทับด้วย One UI 7 เหมือนกัน ได้รับการอัปเกรด Android 6 รุ่น 6 ปี แล้วก็patch ความปลอดภัยอีก 6 ปี รับรองความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนเดิม มี Auto Blocker มี Knox Vault มี Theft Protection นะครับ ป้องกันเรื่องมิจฉาชีพ และป้องกันเครื่องหาย แบบเดียวกันกับ A56 5G เลย Galaxy AI มีให้ใช้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าจะไม่มี Auto Trim กับ Best Face ฟีเจอร์ AI ที่เหลือใช้ได้ครบทุกอันครับ ตัวกล้องเนี่ยสเปคต่างกันเล็กน้อยครับ กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านมี OIS แล้วก็จะต่างกันตรงนี้ครับ กล้อง Ultra Wide เนี่ยนะครับจะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มาโคร 5 ล้านเหมือนกัน ถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 30 เฟรม ผมมีภาพตัวอย่างจากกล้องของ Samsung Galaxy A36 5G ให้ดูเชิญชมครับ และราคาของ Samsung Galaxy A36 5G มีความจุเดียวเลย RAM 8 ROM 128 นะครับ 11,999 บาทนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ Samsung Experience Store ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือช่องทางออนไลน์ samsung.com นะครับ หรือจะคลิกที่ตะกร้าในคลิปนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นกัน